มาหอดจอดถึงครับแต่ว่าเอาหน้าเข้าไม่ได้ครับต้องถอยหลังเข้าครับผมนะครับ นี่ฮะโบตันซาวแซมบุรีรัมย์ครับผมนะครับต้อง มาขับเองครับ กับรถแห่ฟองเบียร์ออดิโอ ของดีประโคนชัยครับผม นะครับอีกหนึ่งคันครับผมนะครับ เอาเด็กรถมาบอกเลยเลยทำไมไม่ลุกไปโบกมือตู่จำตะเลยเลยท่า เลยที่ไหนรถยังไม่ขึ้นเลยท่าเลยท่า เออ รถแห่แต่งครับทรานส์ฟอร์เมอร์ครับผมนะครับ
อ๋อราลูกตองกับประธานเนาะ
นูยับเนื้อทาบัตร <laughs> นี่ครับกี่ล้อนี่ รถกี่ล้อนี่ มองไม่เห็นเวียดทางไงเวียดจัง คืนล้อเลยจานคืนล้อ นี่อ่ะ นี่ครับ คือธรรมดาอ่ะ ได้ครับได้ ไม่ชันเท่าไหร่ครับแต่ถ้าไม่ แน่จริงก็ขึ้นยากเหมือนกันครับผมนะครับ นี่ครับ อู้ นี่ครับ ขึ้นได้แล้วครับผมเปิดข้างเปิดเวทีเล่นครับผมนะครับ กับฟองเบียร์ออดิโอนะครับ มีแซมที่ไหนไม่ต้องห่วงครับแซมบุรีรัมย์แน่นอนเออเจ้าของรถเหตุถึงก็บอกว่าแน่นอนคลัง
นับ
โบตันซาวครับผม
ไม่อยู่จ้องจ้องได้
มันเฉียงครับ อ่ะ เจอกันครับค่ำคืนนี้ มาได้มาได้ ถอยแบบนั้นก่อนเลยอาจารย์แน่คือล้อทำไม หักหักกลับคืน บัตรบัตรกรุ่นร้อยหนู อีกหักอีก
ติด
เออติดใจ นี่ครับ
เอาไว้เพื่อหันตู้ด้วย
ตั้งลำครับผม
เดี๋ยวเราจะมาหน้าอยู่
เดินหน้าอีก ไป
มือจะไปที่ตรงอันนี้
ตีด ไม่คุณคุณได้ไม่พ้นหรอกพี่ต้องอีกนิดนึง อีกนิดนึง
อ่ะ
อ๋อประมาณนี้ไหม
ประมาณนี้แหละ
ไหวไหม
ตู้น่าจะหันได้ Happy birthday to you ครับผมนะครับ Happy birthday Happy birthday
กินเหล้ามั้ง เหล้า
Happy birthday to you ครับผม
เงาะเงาะ
นะครับเงาะ ก็ให้มะเขือมีความสุข
ความสุข
ครับโอ้ความสุข
ครับ กับวันเกิด
ครับผม
วันนี้
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นครับ
นั่นแหละ
ขอให้ได้ฤทธิ์เรื่อยๆครับ
<laughs>
อ่ะลาไปก่อนครับ